เจาะลึก Fortuner Legender รุ่นไหนแบบไหนจะเหมาะกับเรา สวัสดีครับเลโกครับที่ปรึกษาการขายทีมโตโยต้าแพร่หล่อตระกูล ในประเทศไทยทุกวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จัก Toyota Fortuner นะครับซึ่งเราจะพบเห็นได้ทุกวันตามท้องถนน และเราจะเห็นว่าเป็นรถที่นิยมมากๆนะครับแสดงว่ามันต้องมีอะไรดีแน่ๆนะครับวันนี้ผมจะพามาเจาะลึกในส่วนของ Fortuner Legender ทั้ง 2 เครื่องยนต์นะครับระหว่างเครื่องยนต์ 2004 แล้วก็เครื่องยนต์ 2008 ว่ามีรุ่นไหนแตกต่างกันยังไง เพื่อที่เราจะสามารถเลือกใช้งานได้ตามที่เราต้องการนะครับ ความโดดเด่นของ Fortuner Legender นะครับทั้งตัวเครื่องยนต์ 2004 แล้วก็เครื่องยนต์ 2008 ภายนอกก็จะดูคล้ายๆกันนะครับเริ่มตั้งแต่การออกแบบในส่วนของด้านหน้าก็เป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมดนะครับทำให้รถดูบึกบึนดูดุดันขึ้นนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ไฟหน้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ LED นะครับแล้วก็มีไฟเป็นท่อนำแสงนะครับเป็น Light Guiding นะครับจะเป็นเส้นสายเป็น4เส้นนะครับซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่น Fortuner Legender นะครับทำให้เป็นตัวที่เป็นตัว Daytime Running Light ไปในตัวนะครับเวลารถวิ่งสวนทางกับเราในตอนกลางวันเนี่ยจะเห็นเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนกระจังหน้านะครับก็จะมีคิ้วที่เป็นสีดำๆอย่างนี้นะครับ ก็จะตัดกับตัวรถนะครับก็ทำให้รถมันดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับไฟตัดหมอกก็เป็นแบบ LED นะครับดวงเล็กๆแต่ว่าสว่างนะครับทำให้เราสามารถมองเห็นทางในยามที่หมอกลงจัดหรือฝนตกหนักเนี่ยได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับตัวนี้ก็เป็นแบบ LED เหมือนกันแต่พิเศษมากกว่านั้นก็คือจะเป็นแบบ sequential นะครับก็จะมีเป็นไฟวิ่งนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวทำให้เพื่อนร่วมทางที่วิ่งสวนทางกับเราเนี่ยเห็นเราชัดเจนความพิเศษที่เราเห็นชัดๆจากด้านหน้ารถนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์มุมกันชนนะครับด้านหน้า2จุดแล้วก็ด้านท้ายจะมีอยู่อีก4จุดนะครับและพิเศษเพิ่มกว่านั้นก็คือสังเกตตรงนี้นะครับจะมีกล้องด้านหน้าอีก1ตัวแล้วก็ด้านข้างตรงกระจกมองข้าง2ตัวแล้วก็ด้านท้ายอีก1ตัวซึ่งจะประมวลผลนะครับแล้วก็แสดงภาพเป็นแบบ panoramic view นะครับก็คือเห็นทั้งคันรถภายในจอแสดงด้านในตัวรถนะครับทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นรถไม่เฉี่ยวชนแน่นอนครับและด้านข้างนะครับสังเกตดูว่า Legender คันนี้มันใหญ่มากนะครับแล้วก็มีพิเศษก็คือจะเป็นล้อแม็กนะครับขนาด 20 นิ้วนะครับพร้อมยางทำให้ตัวรถเนี่ยดูสูงขึ้นนะครับสามารถเดินทางไปได้เกือบทุกสภาพถนนในเมืองไทยนะครับและพิเศษกว่านั้นก็คือในส่วนของครึ่งบนตรงนี้นะครับของ Legender เนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดกับตัวรถนะครับทำให้รถมันดูสปอร์ตดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของด้านท้ายนะครับสังเกตที่เห็นชัดๆเลยก็คือจะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับพร้อมเป็นท่อนำแสงนะครับโดดเด่นไม่ซ้ำใครเห็นแบบนี้คือตัว Fortuner Legender แน่นอนนะครับและในส่วนของฝาท้ายสำหรับ Legender นะครับก็จะเป็นเปิดปิดได้หลากหลายวิธีนะครับเป็นฝาท้ายไฟฟ้าไม่ว่าเราจะเลือกเปิดจากรีโมทนะครับแล้วก็เลือกเปิดจากปุ่มสวิตช์ตรงใต้โลโก้โตโยต้าด้านหลังนะครับหรือว่าเปิดจากบริเวณใกล้ๆหัวเข่าคนขับขี่และอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษก็คือจะสามารถเปิดด้วยเซ็นเซอร์ตรงเท้าได้นะครับก็คือ kick Activate ได้นะครับสำหรับรุ่น Legender และเบาะท้ายแถวที่ 3 ของ Legender นะครับเราก็สามารถพับเก็บได้อย่างง่ายดายเวลาที่เราต้องการจะวางสัมภาระไว้ด้านหลังนะครับ ซึ่ง ง่ายๆฮะดึงแค่นี้ครับก็พับขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ก็คือเวลาที่เราต้องวางของหนักเงี้ย ไม่ทับเบาะแล้วก็เบาะไม่เสียหายจากการวางของครับ การเข้าออกขึ้นลงตัวรถของ Legender ก็ทำได้ง่ายครับ เพียงมีกุญแจอยู่กับตัวก็กดปุ่มเบาๆ แค่นี้ครับ สำหรับความพิเศษของรุ่น Legender อีกอย่างนึงก็คือจะเป็นเบาะหนังแบบนี้นะครับเป็นสีดำ คาดด้วยแถบสีแดงนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณคอนโซลกลางตัวนี้ก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นวัสดุที่หุ้มหนังแบบนุ่มแล้วก็เป็นแถบสีแดงจะไม่เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับสำหรับ Legender ทุกรุ่นก็จะเป็นเบาะคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าสะดวกสบายนะครับ ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้า มีระบบ Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วอัตโนมัติได้ สำหรับ Fortuner Legender ทุกรุ่นนะครับ ก็จะมีเกียร์แบบอัตโนมัตินะครับ 6 สปีดพร้อม Sequential Shift นะครับ แล้วก็มีตัว Paddle Shift นะครับ สามารถเลือกปรับเปลี่ยนเกียร์ได้ตรงพวงมาลัยนะครับทำให้เราขับรถได้อย่างสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบปรับอากาศของ Legender จะเป็นแบบอัตโนมัติมาพร้อมฮีตเตอร์นะครับ ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 18 ถึง 32 องศา เหมาะสำหรับทุกสภาพอากาศทั่วทั้งประเทศไทย หน้าจอเครื่องเล่นจะเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ รองรับ Apple CarPlay เพิ่มการเชื่อมต่อได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะครับ เชื่อมต่อระบบการนำทางผ่านแอปพลิเคชัน Google Map เห็นชัดเจนเพิ่มความสะดวกสบาย พิเศษมากขึ้นกว่านั้นก็คือจะมีฟังก์ชันของระบบ T-Connect เชื่อมการใช้งานของตัวรถกับตัวเรา เหมือนรถอยู่ในสายตาเราตลอดเวลา ด้วยฟังก์ชันแจ้งตำแหน่งรถยนต์ ค้นหารถยนต์ ข้อมูลการขับขี่ พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง บริการประกันภัยแบบขับดีรถให้ และฟังก์ชันอื่นๆ ที่จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาในอนาคต และพิเศษสุดสำหรับรุ่น Legender นะครับ ก็จะมีระบบชาร์จแบตมือถือแบบไร้สาย Wireless Charger ให้ครับ Fortuner Legender แบ่งเป็น 4 เกรดรุ่นย่อยก็คือ 2.4 Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อ 2.4 Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อ 2.8 Legender ขับเคลื่อน 2 ล้อ และ 2.8 Legender ขับเคลื่อน 4 ล้อสำหรับตัวเริ่มต้นของ Legender นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ 150 แรงม้า ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 1,564,000 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับใช้ในครอบครัวนะครับ ใช้ในเมืองก็ประหยัดน้ำมัน หรือว่าเดินทางไกลไปต่างจังหวัดก็สะดวกมากยิ่งขึ้นครับ และหากใครคิดว่าต้องลุยในทางลำบากบ้างก็ให้เลือกเป็นรุ่น 2.4 Legender ที่เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ 1,634,000 บาท ก็จะเพิ่มระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบสวิตช์ไฟฟ้าให้นะครับ แล้วก็จะมีระบบป้องกันล้อหมุนฟรีแบบ ATRC ระบบช่วยลงทางลาดชันแบบ DAC แล้วก็พิเศษก็คือจะมีตัวเฟืองท้ายแบบ Auto Limited Slip Differential ให้ครับ และสำหรับคนที่ต้องการ Legender ที่มีขนาดเครื่องยนต์ใหญ่ขึ้น พละกำลังมากขึ้นนะครับ ก็สามารถเลือกใช้งานในส่วนของ Legender ขนาดเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับซึ่งจะมีพละกำลังมากถึง 204 แรงม้านะครับแล้วก็เลือกตัวขับเคลื่อน 2 ล้อ ราคาจะอยู่ที่ 1,769,000 บาท
นอกจากนี้นะครับก็ในส่วนของเครื่องยนต์ 2.8 ขับเคลื่อน 2 ล้อ ก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมระบบ Dynamic Radar Cruise Control นะครับเราก็สามารถเลือกรักษาระยะห่างจากรถคันข้างหน้าได้ตั้งแต่ 30 เมตร 40 เมตร และ 50 เมตร นอกจากนี้ก็พิเศษก็คือจะมีสวิตช์เลือกโหมดการขับขี่แบบ Eco Mode Normal Mode แล้วก็เพิ่มโหมดสปอร์ตขึ้นมานะครับทำให้เราเลือกขับขี่ได้อย่างสะดวก แล้วก็มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับชุดเครื่องเสียงแบบ Premium Audio Power พร้อมลำโพง JBL นะครับ 11 ลำโพง รวมกับซับวูเฟอร์ในตัวนะครับ นอกจากนี้ก็มีระบบป้องกันก่อนการชนนะครับ PCS และระบบเตือนออกนอกเลน LDA มาให้อีกด้วย
และอีกหนึ่งรุ่นที่มีความพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการความเป็นที่สุดของรถยนต์ Fortuner Legender นะครับก็เลือกเครื่องยนต์ 2,800 cc นะครับที่เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปสุดแล้วครับเป็นพี่ใหญ่ในรุ่นของ Legender ราคาจะอยู่ที่ 1,839,000 บาท มีออปชันต่างๆ ที่เหนือกว่ารุ่นที่เราคุยมา ก็ตัวนี้ก็จะมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบสวิตช์ไฟฟ้านะครับมีระบบ ATRC ป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบ ADAC ช่วยควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ ระบบควบคุมเฟืองท้ายแบบ Auto Limited Slip Differential พร้อมระบบ Stop and Start System นะครับ ซึ่งก็จะมีตัว Evaporator ช่วยเก็บความเย็นระหว่างที่เครื่องยนต์ดับนะครับ ก็ระบบปรับอากาศก็จะยังเย็นอยู่ เบาะภายในนะครับ ก็จะมีความพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ ก็คือจะเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำสลับขาว แผงคอนโซลหน้าก็บุหนังนะครับ สีดำขาว แผงประตูข้างบุหนัง สีดำขาวนะครับ นอกจากนี้ความพิเศษก็จะมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อมระบบ Dynamic Radar Cruise Control ให้นะครับ สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ Eco Mode Normal Mode Sport Mode พร้อมชุดเครื่องเสียงแบบ Premium Audio Power และลำโพง JBL 4 ตำแหน่งพร้อมซับวูฟเฟอร์นะครับ ระบบป้องกันก่อนการชน PCS ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมเบรกหน่วงกลับอัตโนมัติ LDA Fortuner Legender นะครับเป็นรถคันใหญ่ที่ขับง่ายขับสนุกนะครับเหมาะที่จะเป็นรถสำหรับครอบครัวของเรานะครับก็สามารถใช้งานได้ดีทั้งในเมืองนะครับเดินทางไกลหรือยิ่งใช้งานต่างจังหวัดก็ยิ่งดีนะครับตอบโจทย์การใช้งานในทุกรูปแบบและก็เป็นรถที่สามารถรองรับครอบครัวขนาดใหญ่ที่จะมีเพิ่มขึ้นในอนาคตนะครับส่วนการรับประกันตัวรถนะครับเราก็จะมีการขยายระยะเวลารับประกันตัวรถให้ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรพร้อมฟรีค่าแรงในการเช็คระยะถึง 100,000 กิโลเมตรใช้ที่ไหนก็อุ่นใจทั่วประเทศครับและช่วงนี้นะครับพิเศษสุดนะครับสำหรับ โตโยต้าแพร่หล่อตระกูลของเราก็จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับ Fortuner Legender ก็มีดอกเบี้ยที่ถูกสุดๆ แค่ 0.99% นะครับ พร้อมฟรีประกันภัยชั้น 1 และอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมอีก และหากสนใจรถยนต์ Fortuner Legender นะครับ สามารถติดต่อและสอบถามได้ที่ผมนะครับเลโกะนะครับ ได้ที่เบอร์ 0623101124 นะครับ หรือติดตามข้อมูลต่างๆของรถยนต์และโปรโมชั่นได้ทางเพจโตโยต้าแพร่หล่อตระกูล by เลโกะนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แพร่หล่อตระกูลขายโตโยต้าซื้อโตโยต้าต้องมาที่โตโยต้าแพร่หล่อตระกูลครับ